อ้าว Hello guys กราบสวัสดีทุกท่านเลยครับวันนี้อยู่กับลุงกบอีกเช่นเคยกับเกม Story Cyber Sleuth ดีครับของ Hacker Memory นะฮะ part ที่60แล้วอันนี้61แล้วน่าใช่นะโอเคก็ไปรับภารกิจกันต่อดีกว่าไป ตอนนี้ก็เราก็ทำภารกิจ2เดทไป2อันนะฮะตอนนี้เพิ่มมาอีก1อัน แต่เราจะรับภารกิจนี้ก่อนนะ Poten โอเคเราไปที่ Secret Cafe เมนูเลยดีกว่าไป ก็เราเอาละอันล่างก่อนดิ อันบนก่อน แล้วภารกิจ ต่อก็ลูกค้าไป ชื่อซาวาโกะนะฉันเป็น แฟนตัวยงไอแฟนตัวยงของกาแฟเลยล่ะ นายคงจะพูดว่ามันโอออฟซิส รับใหม่แล้วเหรอ นายคงคิดว่าฉันคงจะบุกมุนนะ ฉันคงได้ยินข่าวลือมาเกี่ยวกับว่า กับ แพรพรีเมียมที่ร้านชื่อคีคาเฟ่นะชั้น4ในตึกนากาโนะน่ะ ฉันอยากจะลองมันดูนะ ก็ดื่มกาแฟที่ บ่อย คาเฟ่นะแต่ น้ำกับน้ำโคลนเลยมัดดี้นี่มันน้ำโคลนแล้วเหรอ น้ำโคลนด้วย ก็เจอมาเหมือนกัน ยากเหมือนกัน ก็ยากนะเชื่อว่าเขามีกาแฟที่จะ เยี่ยมเลย ให้ลองดีกว่าก็แค่ไปลองไปสั่งดูสิ ถ้ามันง่ายอย่างนั้นแล้วก็ฉันคงไม่ทำผิดหรอกนะก็ นาง ฉันไม่สามารถสั่งได้เลยเป็นฐานะธรรมดานะมันเป็น top secret menu อะนะมันเป็น top secret menu อ่านมาจากผู้คนที่กำลังจะสั่งมันแต่ว่าพวกเขาบอกว่า ไม่ คิดว่ามันสั่งได้เฉพาะกับ ค้าทั่วไปซะอีก โอเคลูกค้าเก่าๆนะฉันคิดว่า สั่งมันบ่อยๆนะ ให้นะ รับรู้ ฉันว่าไปที่เคเฟ่บ่อยอยู่เหมือนกันนะ จริงเหรอนายก็เป็นลูกค้าประจำเหรอ ก็ไม่ได้อยากพูดอะไรงั้นหรอกนะ นายอย่าถ่อมตัวไปหน่อยเลย ก็ ฟังดูเป็นเรื่องปกติสำหรับนายนะ กินนี้คงจะง่ายสำหรับนายสินะ งั้นไปที่คาเฟ่กับฉันสิแล้วก็สั่งคาเฟ่ เกตพรีเมียมครับ กาแฟพรีเมียมอ่ะ มีปัญหาใช่ไหม ได้เลย แล้วเจอกันนะ ฉันต้องไปที่นี่ ฉันต้องไปที่คาเฟ่แหละแต่ฉันไม่เคยได้ยินกาแฟซีเคร็ตเลย โอเคงั้นกูต้องโอ้โหนี่กูต้องเดินเองเหรอเนี่ย เออละ โอเค หน้าล็อบบี้ เดินเองเลยเดี๋ยววะ ทำไมมึงแม่นี้เอามา เจอละ เฮ้ย นายมาอยู่ที่นี่นี่ขอบคุณนะที่มาน่ะ ก่อนอื่นเลยนี่ครั้งแรกที่ฉันอยู่นากาโนะนะ สถานที่น่าสนใจมากเลย นั่นนี่คือคีคาเฟ่ที่เขาล่ำลือกันเหรอ ฉันสั่นไปทั้งตัวด้วยความตื่นเต้นแล้วเนี่ย แต่ยังไงก็ตามจะบอกพวกเขานะว่าฉัน มาน่ะ ให้เขาสงสัยล่ะโอเคไหม งั้นไปกันไปกันเถอะ ไปก็ไป โอ้ไง Keisuke แต่ก็นี่ที่เธอพาเพื่อนมาด้วยเนี่ย สวัสดีค่ะฉันซาวาโกะ Keisuke บอกฉันว่ามันมี ดีๆเยอะมากเลยในสถานที่แห่ง โอ้เธอเขาทำอะไรอย่างให้พวกเราเหมือนกันนะ อ๋อฉันไม่ใช่เพื่อนเขาหรอกค่ะฉันเป็นแฟนเขาแหละฮะ มึงไปโมเมจากไหนเนี่ยอยู่ให้คุณเพื่อนคุณแฟนเลยเหรอ อ้าวฉันไม่เคยได้ยินมาก่อนเลยว่านายมีแฟนด้วยอ่ะ ก็สวยดีนะ มันกลิ่นดีมากเลยฉันชอบกาแฟนะ โอ้ฉันดีใจนะที่ได้ยินอย่างนั้นน่ะ การที่เห็นแฟนของนั้นแล้วฉันเดาว่า นะ ใช่ไหมล่ะเซคิสกิ อ่ะก็ใช่นะครับ ให้ขอยืมปากกาหน่อยสิฉันจะเขียนชื่อนายแล้วก็ชื่อฉันลงในต้มนะ เอ้ยอย่าชื่อเขียนชื่อฉันดิ อย่าอายสิ เอาเลยเอาเลย การมาครั้งแรกของ Special Girl นี่ เซสกิ คุณนะ Keisuke แต่มีอะไรพิเศษ ทำบ้างอะ ถ้ามีแฟนความลับอะไรอยากลองดูไหมล่ะ เสียงกูโคตร monotone เลยตอนเนี้ยเหมือนสภาพแบบ เพิ่งตื่นแล้วก็ อ่านได้ไม่เต็มที่แต่ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยนะว่ามันง่ายขนาดนั้นนะ มันถูกเรียกว่าคาปิจาวักอะ ไม่เข้าใจอ่ะ มันเกี่ยวกับการพูดถึงกาแฟการ ตั้งท้องของข้าวของอะไรสักอย่างนั่นแหละ เรามี6แก้ว เดี๋ยว2แก้วเรามาแล้ว ฉันก็ไม่อยากจะใช้เงินหรอกนะแต่ฉันมี เงื่อนไขอ่ะ เอ้ยอยู่ที่นี่ นี่เหรอไอ้ไม่ใช่อย่างนั้นหรอกไม่หน่อยมันไม่ ยากขนาดนั้น อย่าไปถามอย่าไปบอกใครแล้วว่าดื่มไอ้นี่วะดื่มนี่ไปแหละ อ่ะพร้อมแล้ว ลองดื่มดู กลิ่นหอม ลองดูแล้วกัน ว้าว ว้าวว้าว ทุกคนเธอโอเคไหม มันชอบมากเลยอ่ะ นั่นคงเป็นกาแฟที่ฉัน ว่าเป็นเธอที่มหัศจรรย์มากที่ฉันได้ เลยอ่ะ ฉันกำลังตามหากาแฟที่ดีที่สุดโลกตอนนี้ฉันเจอมันแล้ว คนดีนะ เออใจะเย็นนะใจะเย็นใจเย็นก่อน ลองดูลองดูสิ อ๋อโอเค ยังไง โอ้ มาดื่มมาสิดื่มสิ Flavor change รสชาติจะเปลี่ยนไปอะไรมาน่ะ อีก5 วินาที โอ้ เฮ้ยเป็นลมเลยเหรอ เออคงทั้งเรื่องนะเอาละ รู้จักสถานที่นี้ ดื่มมากูมาโผล่ที่ไซเบอร์สเปซเลยเหรอ เหี้ยแม่งส่งกูมา cyberspace ซะงั้น แล้วก็ไฮสกิล3ก็เพิ่มเร็วซะหน่อย ส่งกูมาไหนเนี่ย ไม่มีอะไร ไม่มีเห็ดด้วยเว้ย Poison Recovery ยาต้านพิษฮะ จะรับไม่ได้นะ โทษนะมันไม่ได้เจ็บขนาดนั้นหรอก เจ็บแค่ให้นายหลับอะ ตายแล้วอยากให้กูหลับอะ
タック
ตัวมึงใหญ่ดีวะ
大した。
โอวาดิส หัวปลาหอก ฟิว ตั้ม แต่ศักดิ์สิทธิ์700เอาท่าไนท์เมย์ไป ร้อย คิด ตับด้วย นี่เป็นซอทันเดอร์ ยิงใส่เลยนี่ไง เจ็บปะดิ คิดด้วยไง อ่ะปลุกมันก่อน
無理は禁物だ。
ช่างหัวพิษมัน อีโอดิส มาไปเลยฟิว กา600แดงอยู่นะ ดิวดาวดิวดาวไปเลยเพราะกูมีท่านี้อยู่เอาไปเลยเฮเว่นทันเดอร์ เฮ้อ อากาศตายซะมึง เรียบร้อยแตก
なんとかなったね。
ได้เอาดี X โทนะ Keisuke ไม่อยากให้มันความรุนแรงเกิดขึ้นน่ะ อันนี้มัสลูมอนแกพยายามที่จะทำร้ายนะได้โปรดให้อภัยพวกเราด้วยนะ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ก็มีอย่างพิเศษสำหรับนายนะแต่ฉันเปิดไปให้เอง ก่อนอื่นให้พูดว่าฉันไม่ได้มาทำร้ายนายนะฉันมีเหตุผลเกี่ยวกับเรื่องนี้แหละ คนที่ดื่มคาปิจาปิเนี่ยก็จะถูกส่งที่นี่แล้วก็ ส่งตรงมาจากที่นี่เลยแหละ สำหรับสำนาย นายเป็นแฮกเกอร์พรสวรรค์นะ ฉันมาที่ไซเบอร์สเปซฉันพานายมาที่เพื่อจะ เอาความทรงจำ นายน่ะ ใช้มัสลูมอนได้ให้นายได้รับประสบการณ์การดื่มคาปิจา วักจากความทรงจำนายเนี่ย เดี๋ยวฉันเอาความทรงจำจากนายไงล่ะ ฉันรู้ว่านายถามอะไร ว่าทำไมถึงให้ผู้คนถึงดื่มจาวักแล้วก็ขโมยความทรงจำของพวกเขาล่ะ นั่นสิ่งที่นายคิดอยู่ใช่ไหมล่ะ คำตอบมันง่ายมากเลยนะ เพราะว่าฉันอยากให้ผู้คนได้รับ การที่ สุดยอดแล้วก็ channel แต่ปัญหาคือมันค่อนข้างที่จะแพง10 ล้านเยนต่อแก้วอ่ะโอ้โห10 ล้านเยน นี่มันคงไม่แฟร์เลยที่ให้คนรวยจะได้ลองมันนะ ราคาไม่คนรวยกินได้แต่คนจน ไม่มีโอกาสได้แต่จะเป็นคน เขาดื่มไม่ได้เพราะ ร่างกายเขาอ่อน โปรดได้ฉันควร พัฒนาธรรมชาติ เดี๋ยวนะโดย เอ้ย แม่งสมองแม่งทำงานไม่สมบูรณ์ชีวิต ว่าคนหนุ่มสภาพอะไรแบบนี้นะ อ้าวแล้วทำไมต้องลบความทรงจำด้วยเนี่ย อ๋อ ก็คือมันคือเขาจะว่ามันเป็นรสชาติที่ไม่ลืมไม่สามารถลืมลงได้กัน แล้วความทรงจำทำให้มันสดใหม่ทุกครั้ง รสชาติจะสดใหม่ทุกครั้งเลยที่ได้กินใหม่อย่างเงี้ย เออ ไป คนได้ลองลิ้มรสของคาปิจาวักแล้วคนก็จะปรารถนาที่จะดื่มมันอีก จะคืนกินมัน นั่นแหละทำไมฉันถึงต้องลบความทรงจำไงล่ะ เออก็จริงนะ อร่อยถ้ามันอร่อยจนโหยหามากเกินไปก็ไม่ใช่ หวังว่าจะเข้าใจสถานการณ์นะ Keisuke โอ้มันแพงมากเลย10 ล้านเยนต่อแก้วอะ เอาสิลบก็ลบไปเลย เออก็ไม่ใช่ข่าวดีอะไรหรอกนะ เออก็ไม่อยากให้เข้าใกล้เธอสักเท่าไหร่ขอโทษด้วยในเรื่องนั้นนะ ทั้งเลย สเต็ปอีกขั้นหนึ่ง หมายความว่าไงอีต้าสเต็ปอะ ก็ไม่ได้อธิบายได้ดีขนาดนั้นหรอกนะ สบายทีเธอสบายดี ได้ขาความทรงจำแล้วแหละ ที่สำหรับเธอหรอกนะก็จริงเลยนะ โอเคเราก็กลับไปที่คาเฟ่กันเถอะแต่ฉันก็จากนายไปแล้วกันนะ พร้อมยัง โอเคอีกอย่างนะ ฉันจะรับความสนใจนายนั่นแหละว่าฉัน เจอด้วยนะ นอน ก็ไปเลย ตื่นขึ้นมาที่ร้านคาเฟ่ โอเคไหม Keisuke ฮะ มันน่าจะหลับไปนะ ไม่ได้ฝันประหลาดเลย นายคงจะเหนื่อยมากใช่ไหม จะไปทำงานไปกับกลางคืนบ่อยๆสิ เอ๊ะ ทามาโกะนี่ใครเนี่ย แฟนเหรอ ทามาโกะเป็นคนวาดเหรอ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ไม่ใช่มันนั่งโต๊ะสองคนแล้วเนี่ย โอเค นี่กาแฟปกติ โอ้รสชาติแย่เหมือนเดิมเลย ไงคิดว่าไง โอ้แป๊บนึงนะ ไม่ละ เออสับสนแล้วนะ ตอนนั้นแต่ฉันไม่ได้ชอบกาแฟนะหรอก ฉันสามารถขอ orange juice ได้ไหม โหแล้วกระทั่ง ความทรงจำที่ชอบกาแฟด้วยเหรอ พี่ก็ลบลึกไปลบลึกไปลึกไป โอเคโหตัดท้ายเพียงแค่นี้แล้วกันนะโหตัดทันนี่มันสั้นสั้นอยู่นะเนี่ย อีกเดียวมึงรอ20 นาทีเลย โอเคสำหรับนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้นะครับสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ บ๊ายบายสวัสดีครับ See you next time guys บ๊ายบายนะจ๊ะเจอกันใหม่จ้าบ๊ายบายจ้า